หืม
คนแค่สามสิบเอ็ดคน
เฮ้ยแล้วทำไมมันมีเฮลิคอปเตอร์อยู่นั่นน่ะอาปาเช่เหรอ
ไหนอะเอาใช่มันมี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 เฮลิคอปเตอร์
เห็นปะ
คอยยิงด้วยนะ
จริงเหรอมันยิงเราใช่ไหม
ใช่มันยิงเราด้วย ใช่ไหมบูม
เฮลิ
ไม่ไม่กูจะไม่ผิดหมดนี้มันมี เอ พี ซี ด้วยนะที่เข้าไปข้างในแล้วจะได้ของแรง
ลองดูนะ
อ๋อ
ไอ้ควายเอ้ย
มึงทำอะไรวะ
ไม่พันพันตายพันตาย โอ้ย ทำไมภาพกูมันโอ้กว่ามันภาพมันจะดี
ว่ากากแกก็
แต่ที่คุณเคย
ตอนแรก โอ้ไอ้ด่านนี้กูเราเชี่ยวชาญกันมากเลยนะ ไอ้เบเกตลองเอาจริงได้ไหมลองเอาจริงได้ไหมพี่ขอลองแบบลองแบบตั้ง
หืม ลูกซองใช่ไหมโอเค
ตั้งใจเล่นไหมไม่ปืนกลแบบสนงสไน
ปืนแบบเอาจริงอะเอาจริงอะเบเกตหมดเอาจริงอะ
เออเอาจริงดีๆแบบปืนกลยิงคมๆ
ใช่ที่ที่ไม่ใช่ปั่นจักรยานแบบ part ที่แล้วอะ
เราก็ทำเสียงแบบโอ้พี่บูมพี่บูมครับตรงนี้เศร้า
ไม่อยากทำ
พี่บูครับผม
พี่บูมครับ พี่บูมครับเนี่ยทำเสียงแบบเข้มๆได้ปะพี่บูมครับลองลองพูด
<laughs> ไม่ทำครับ
พี่บูมครับพี่บูม ลองเรียกพี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับลองเรียกครับพี่เจมส์พี่บอยครับฮัลโหลฮัลโหลเบเกตฮัลโหล
พี่เจอพี่เจอพอ
พี่เจมส์ เบเกตลองเรียกพี่เจมส์พี่บูมพี่บูมพี่เจมส์
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ว่าดอนสอนว่าดอนสอนยากจังวะ
โอตะคูคู่บอย
ก็ไม่ได้ว่าดอนสอนง่ายไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ดื้อดื้อดื้อ
วะแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมผมเปิดอาจารย์แดงฟังอยู่ผมไม่ได้ยินว่าพี่พูดอะไร
เออบูมพี่รู้สึกว่าบูมอ่ะ ไม่ค่อยได้แบบ เออได้ยิงเลยเอาเป็นว่าบูมลองนำทัพดูไหม
ไม่ค่อยได้ยิง
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่
ไม่ค่อยได้ยิงเหรอ
เออไม่ค่อยได้ยิงเลยเพื่อน ลองลองนำทัพดูไหม
เอาได้ได้เลยได้
อ่า ลองตามบูมตามไอ้บอยมาหลายครั้งแล้วตายทุกทีเลย
แล้วก็ไปลงใกล้ๆ boot camp เพราะว่าไอ้พวก boot camp มันมาแล้วก็จะยิงมัน
ตรงนี้ ได้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะหนีกบดานออกมาได้เออง่ายดี
เราจะวิ่งออกทางนี้โอเค
ใช่ใช่ใช่ไป
อันนี้คือความคิดของบูมล้วนๆที่ลงมาแล้ว
ใช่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 
แผนบูมเลย แผนเข้มโอ้โห อุ้ย พายุหา
อะไรพายุอะไร
พายุหาลงบูทแคมป์ไม่เห็นนะลงเป็นพายุเลยนะ
โอ้โห
เก็บหมัด รอดดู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 
กูตายห่า
โอ้โหตายโหงตายห่า
เราลงเรามีคนลงแล้วบนหัวเรามีตีนึง
ใครมันใครไม่มีไม่มีใครกล้าหรอก
เออว่ะมี มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงลงแล้วลงมัน
เฮ้ยมีว่ะ
มีมีมี
ลงลงบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังเอ้ยมันมันเลี้ยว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 
มีมีมี โอเคโอเค ไม่กูลง
มันเลี้ยวมันลงบ้านหลังนี้นะ
โอเคโอเค
บ้านหลังเหลือง
โอเคบ้านตรงข้ามก็มี
โอ้ยเชี่ยแม่งเยอะเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ห่า
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ยห่า
เจมไม่มีปืน
กูก็ไม่มีกูอยู่ข้างนอก
เออ ถอยนะถอยนะไปแล้วนะหนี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 
โอ้ยมึงแม่นแท้ จบแล้วมันจบแล้วทุกคน มันจบลงแล้ว มันอาจจะมีกระสุนแค่นี้นะบอย ไป
ไปเก็บเอามอเตอร์ไซค์นั่นไปล็อกเพื่อนเร็วเข้า
ไปไปไป
ไปเร็ว ไปเร็ว
หลบหลบหลังอินหลบหลังอิน
เจม
ตรงตรงนี้ไม่มีปืนมันคือกับดักตรงนี้ไม่มีปืนมันคือกับดัก
ไอ้ไอ้ ไอ้เก่ง ไปไปวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไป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 
พี่บูมไปเร็ว ไป ไปเร็ว
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
ไปไป
ไปเร็วไป
อยู่
ไปไปไป
เร็ว
กูวิ่งอยู่
ไอ้บอยมันเห็นมึง
มึงอุ้มกันไปเหรอ
ไอ้บอยเออ
คือ กู
เฮ้ยระเบิดมีระเบิดเนี่ย
เฮ้ยกูเจ็บมาถามวะมาถามวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้กูดูให้วิ่งกันเดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้
อันนี้ก็ไม่มีปืนเลยพี่
โอเคพี่พี่จะคีพีเซตละ
ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้เอ
โอเคเอาเลย
โอเค
อ
เออเออ
เอออุ้ยผู้กล้าหาญกูว่าแล้วมันมีกระสุนแค่นี้ไอ้สัตว์ กูว่าแล้วตามแผนเป๊ะ
มันก็จนเหมือนพวกเราเลยเนาะ
<laughs> เราก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ไปเร็ว
อย่าบ้านหลังใหญ่วิ่งกันสามคน
เดี๋ยวกูมีนี่เจ็บกูไปช่วยช่วยมึงกูไปช่วยมึงนี่เก็บไปกินไปกินไปเจ็บแค่
โอเค
อุ้ย
เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคน็อกได้หนึ่งตัว
อุ้ยเฮียเพื่อนยิงได้
วางแฟด
จบแล้ว
ไปเก็ตไปเก็ตรีบไปรีบไปเก็ต
เฮ้ยแต่แต่เราไม่มีปืนนะเราหนีก่อนไหมเราหนีก่อนไหม
โอเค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 
โอเค
มันจะวิ่งไปหาเพื่อนนะ
ขอปืนมันหน่อยแล้วกัน
กูอยากกูอยากกูอยากได้ปืนบ้านนี้เจมส์
บ้านนี้นะ
เออบ้านที่กู mark เนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้บูมไปเกตดูบ้านดูหมู่บ้านเดิมเลยนะที่เพิ่งวิ่งมาระวังมันวิ่งไปสมทบ
กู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 ว่าเดี๋ยวมันมาแล้วนั่นน่าจะเป็นเพื่อนมันนะ
อันนี้หน้าเพื่อนมันวิ่งมาหาเพื่อน
หนีไหมมามามาหากูป่ะมาหากูป่ะมาหากูป่ะ
โอเคโอเคโอเคเฮียในบูทแคมป์แม่งอย่างเดือดเลย
เออ
พอหนึ่งหลังพอละ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
รีบรีบไปที่นี่ดีกว่า
กูว่ากูว่าบ้านโล่งนะเจมส์อาจจะรู้ได้นะ
ได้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 
เฮ้ยผมมี scope ไว้ spot คน
อ๋อไอ้สโคปนั่นดีกว่า
เพื่ออะไร เออไว้แค่ spot ไว้แค่ spot เฉยๆ
โอเคโอเค
โอเคกูได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
สวยไอ้บอยกูขอบ้านหลังนี้
ไปไปไปรวมกับเพื่อนดีกว่าไป
โอเคป่ะ
ได้เลยอื มมีพี่
let's go
โอเคโอเค
บูมสั่งแล้วไว้วางใจลูกซองไร
ต้องเลย
รถอยู่ไหนวะ
โอ้
ถังแก๊สร้ายแรงด้วยวะ
เย็นแม่กูเจอสกูปปีไอละ
เฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
Panzer Panzer Fall
เอ้ยมี ยู เอ็ม พี
เฮ้ยกูเอากูเอา
มึงเอาปืนอะไรมาแลก
ลูกซอง
บ้านมึง
เอ้ยกูใช้ลูกซองกูใช้ลูกซองโอเคป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันชาร์จให้มึง
จะ
เอาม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 าเอายูเอ็มพีไป
สารสารต่อตำนานกูเลย
มาเอา ยู เอ็ม พี ไปมา
<laughs> กูยอมทุกอย่าง <laughs> กูยอมทุกอย่าง
มาเอายู เอ็ม พี เอา ยู เอ็ม พี ไป
ฟังไอ้บูมฟังไอ้บูม
อะไรผมมีรองเท้าผมมีไม่ใช่รองเท้าผมมีรถ
อ่า
ไปละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่เก็บลูกซองเหรอ
ไม่เอา
เอ๊ฟังไอ้บูมเท่านั้น
มาเลยเพื่อนกูขับกูขับกูขับแกรนฟิลาโน่มาแล้ว
<laughs> สกูปปี้ไอ สกูปปี้ไอ
แก <laughs> นไปแล้วเนอะ ไอ้เหี้ยนี่ขายของ ใครเอ้ยในนี้มีเกาะเต็มเลยนะเกาะหนึ่ง
ไหนขอบ้างดิ
มี เอ็ม สิบหก เนี่ยในบ้านเนี่ย ไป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 
เราไปรู้ตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง
โอ้ยังรู้ต่อใช่ไหม
เออกูกูกูว่ากูว่ากูไปด้านล่างนี่เห็นป่ะเลขหนึ่ง
โอเค
เลขหนึ่งและหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวรอรอคนดักออกจากบูทแคมป์เราจะได้ของที่มัน
เออ
อ๋อ
ที่ที่มันที่ที่มันกินกันไปอิ่มกันเราจะไปกินมันต่อไป
โอเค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 
ได้เลย หัวกินหาง
อยากให้พี่อิ่ม
ตัดเครื่องอะ
เหี้ยได้ใหญ่พี่
<laughs>
ไปเกตมาเร็ว
ผมมีรถอยู่ไม่เป็นไร
ทำตามบูมนี่ ตามบูมตามวินัยอย่างเคร่งครัด ไปละ เฮ้ย ควายไหนยิง
อุ้มกูไปด้วยดิอุ้มกูไปด้วย
หาของให้ครบก่อนแล้วกันนะ
กูอยากรู้ว่าถ้าอุ้มอุ้มมาแล้วขึ้นรถด้วยวะ
บอยขึ้นรถผมได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไปเก็บไปด้วย
เราจะต้อง เราจะต้องดูด้วยนะว่ามีคนหรือเปล่า
ขับช้าๆอยู่
ได้ได้ได้
<laughs> พี่ขับเลยผมไม่ไว้ใจ skill ขับผม
ประตูไม่เปิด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 โอเค
โอเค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 
ไปกระจายบ้านจะได้รู้กันกูบ้านหลังนี้
แผนแผนพี่บูมเขาเข้ม
เนาะ
ดำ <laughs> มากกว่าเข้มก็ดำแล้ว
ที่เหลือก็อยู่ที่ว่ามันจะดวงดีแล้วเราจะดวงดีแล้วล่ะ
อืม
โอ้ทอมมี่กันว่ะ
ไปเกตเอาจริงนะ
ฮะ
เอาจริงนะโอเคป่ะบูมจริงจังแล้วเนี่ยโอเคไหมน้องตอนนี้เริ่มไม่ดี
เครียดแล้ว เริ่มโมโหละ
เออเริ่มเครียดแล้วเห็นไหม ไอ้เหี้ยนี่
ที่คุณคุณซี
กูเพิ่งบอกให้เอาจริง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยกอสองบอย
โอเครับทราบเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยอีเกิล
เหี้ยตกใจหมดไอสัตว์ต้องเจอคนยัดแม่
เฮ้ยมี เอ็ม สี่ ด้วยตรงนี้
โอเคไปไปกันต่อดีกว่า
ได้เลย
น้ำมันมันใกล้หมดแล้วไปได้ไม่ไกล
เกาะสองอยู่ไหนวะเจมส์เกาะสองอยู่ไหนอะ
อะไรครับพี่ กอสองอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้บูมได้เก็บไปแล้ว ตามแผนอพอลโลสิบเอ็ด
ไป
โอเคไปที่บักตรงนั้นอ่าหมู่บ้านหน้านั้นน่าอาจว่ามีโอกาสเจอคนห้าสิบห้าสิบ
ได้เลยอพอลโลสิบเอ็ด
แคมป์เลยไหมแคมป์เลยไหมแคมป์ไหม
ทำชำชำชำเลืองดูนี่ในบ้านหลังนี้มีอะไรนั่นไงของดี
โอ้เฮ้ยมีน้ำมันมีน้ำมันสองถังเลย
เอาไปเติมก่อนนะพี่บอย
เอาค่อยเอา
น้ำมันเราจะหมดแล้ว
อืม
ไม่เติมเลย
มึงเติมเลยมึงเติมเลยมึงเติมเลยกู
<laughs> มันอยู่คนละที่เลยพี่อยู่ไกลนู่นเลย
เอาเหรอ
ไอ้เจมส์
ฮะ
ตรงนี้บ้านนี้บ้านนี้โล่งบ้านนี้โล่ง
มึงมึงได้มึงได้มึงได้โฮโลไปปะ
เออกูเอาเอาปะ
กูกูเอาโฮโลมาแลกคุณสิ
เฮ้ย
อ่า
บ้านบ้านนี้โล่งนะพวกมึง
โอเคโอเค
อะไรบ้านนี้มีน้ำมัน
เฮียรีบไปจากตรงนี้ดีกว่าสัตว์
บ้านนี้มีน้ำมันบ้านนี้มีน้ำมัน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงหัวเก็บมาเก็บมา
โอเคโอเค ไปแล้วไปแล้ว
ไปไรเฮียทำไมน้ำมันตกวะ
ไปตอนเนี้ย บ้านนี้มีเป๋าสามนะ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียดีกว่า save save save
เฮ้ย ไปเลย
อย่างน้อยก็มีอย่างน้อยก็มีที่กันเราลงวะ
ตุกชี่ แม่งชื่อว่าตุกชี่ อืม
ไม่ผมได้ยินเสียงคนเดินของผมหมายความว่าอะไร
ฮะบ้านกูตกจักรยานสองคันคืออะไรวะ
มีคนเดินตรงมึงเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้ได้ยินแค่เสียงไม่รู้ว่าหลอนเพลงมั้ง
จักรยานวะเจมส์มีสองคันเลย
ไอ้เหี้ยมอไซค์นี่คือใครวะ
มอไซค์ผม
โอเค ให้ให้พี่เติมน้ำมันเลยนะ เอาช่างช่างแม่ง
เติมไปแล้วพี่ผมเติมไปแล้วเต็มแล้ว
โอเคกูพร้อมมาก
พร้อมละ พร้อมยิงอะ
เฮ้ย airdrop ตกหลังแล้วนี่
ตายห่า
นี่
ไหนอะ
หลังภูเขานี่นี่ใกล้ๆเลยนี่ ต้องมี
แล้วเราแล้วแล้วเราก็จะตายห่ากันหมดบูมเราควรไปเอาไหมถามมึงถามหัวหน้ายังถามหัวหน้าหมดยังอะ
ต้องมี snipe แน่ๆ เออหัวหน้าหัวหน้าว่าไง
เออได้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 
<laughs> มันอยู่ตรงหน้า
เออ
มันมาขนาดนี้มึงก็ต้องเอาแล้วแหละสัตว์เอ้ย
เอ่อ เอ็ม สิบสี่ ใครจะเอาก็เอา
โอ้ยไอ้บูมไอ้บอยปะ
เอาเอาเอากูเอากูเอาเองกูเอาเอง
เอ็มเคสุกี้
เอาเองกูเอาเอง
เราไปไหนต่อครับพี่
โอเคโอเคแล้วก็ไปบ้านหลังนี้ไป
โอเค
ค่อยๆค่อยๆลอดเข้าบูธแคมป์แล้วอยู่ในวงใช่ไหมโอเค
อืม
ไหนวะเจมส์ไหนอะท้ายท้ายทนายมึงอยู่ไหนโยนไปไหนอะ
วิ่งไปก็วิ่งวิ่งไปก็ได้นะ
กูโยนไปข้างบ้านนั่นน่ะข้างบ้านหลังนั้นน่ะ
นี่เราวิ่งกันตรงๆนี้เลยเหรอวะ
เออต้องระหว่างบ้านน่ะระหว่างบ้านโอเค
เดี๋ยวละเดี๋ยวหาแม็กกันนึงนะเจมส์กูหาแม็กกันนึง
นั่นไงไม่ได้อยู่ในบูทแคมป์นะเดี๋ยวพอมันออกมาเราก็ได้ยิงไปแล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเค
เหี้ยแม่บ้านแบบเพิงหมาเหงียน อุ้ยอะไรวะเนี่ย tactical pack โคตรเท่เลย
อ๋อมันเก็บปืนได้สี่กระบอก
เฮ้ยจริง
ฮะ
ไอ้รอ
ใช่ทำให้เก็บปืนได้สี่กระบอกนี่ถูกแล้วพี่ก็แล้วพี่แล้ว
โอ้โห
อ๋อ
พี่ก็หยิบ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 ออกมาแล้วไปถือไม่ใช้
อื
เอาดิ
ม
พี่สามารถเอาปืนเอาไปยัดได้เลย
โอ้
เจ๋งว่ะ
โอ้กูเห็นละ
อ่าแต่พี่ก็เอาไว้สลับสลับสลับมันเอาอะไรยัดก็ได้ชุดเกราะก็ได้ปืนก็ได้มั้งถ้าจำไม่ผิด
เจ๋งดีว่ะ
เออ
เอาเอ้ยแต่ว่าตอนนี้มีเกาะได้หลายตัวแล้วเหรอความฝันมันจริงแล้วเหรอเจม
ไม่ไม่รู้มันใช้เกราะได้ไหมผม
ใช่ป่ะมันมัน
เฮ้ยใส่เกาะได้
จำไม่ได้
เฮ้ย
หลายตัวแล้วเหรอ
โอ้ยเชียมีบาซูก้ามึงเก็บบาซูก้าไปไหม
มันใช้ได้ครั้งเดียว
เราแคมป์เราแคมป์ไหมเราแคมป์ไหม
ได้เลย
โอ้ยวง
เฮ้ยแต่วงมันไปทางนู้นเลยอ่ะเราต้องข้ามน้ำ
เอาไงเอาไง
กูว่าเรา
เฮ้ยบูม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 อ่ะบูมอ่ะ
เอ่อกูว่าเราเอาข้าม
เออบูมนำบูมนำ
กูว่าข้ามน้ำไปรอดีกว่าไป
ได้เลย
ไป
อย่าไปเสี่ยงบูทแคมป์เลยเดี๋ยวตายเปล่า
ไปไปไป
เอ้ยเอาว่ะ
เราจะไปกันยังไงเราไปกันยังไง วิ่ง
ไม่มีรถเลย แอบแอบลัดเขาไปเรื่อยๆไหม
ได้เลยได้เลย
เออล็อกเข่าไปก็ได้ make sense make sense
ลัดเขาไปที่ปลอดภัยนะ
อืม
หาที่แอบ
ไอ้เครื่องบิน
หาบ้านเติมกระสุนเติมยา กูชนะได้อยู่ถ้าไม่ดวงซวยนะนะ
กูเชื่อบูมนะบอยเชื่อไหม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ก็มันตั้งอยู่บนหลักพื้นฐานไง
อืม อืม
เออ
มันไม่ได้แบบว่า <laughs> โยโร
ไปยิงมันเลยไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ต้องค่อนข้างระวังระวังนะตรงเนี้ย
เอ๊ะกูได้ยินเสียงอะไรวะ
เหี้ยฟ้าร้อง เป็น มึงเชื่อในดวงไหม
ล่าสุด ล่าสุดกูได้ยิงครั้งสุดท้ายที่บูทแคมป์ มันอาจจะขึ้นมาข้างบนนี้นะ
โอเครับทราบ
เราขึ้นเดินเดินตรงเนินเขาไปจะได้รู้
เลาะเนินเขานะ กูอยู่ปีกขวากูอยู่ปีกขวา
เฮ้ยกูอยู่ปีกซ้าย
ทำไมกูรู้สึกกูตายก่อนวะไอ้เหี้ย กูไม่เชื่อ
ถ้าตายเดี๋ยวถ้าตายมีเบรกเกตอยู่ในเบรกเกตอุ้มเอาเอง
ฮะ
โอเค let's go
เชื่อกูอยู่หลังสุดเลยทุกคน
ตามมาเร็ว
เฮ้ยคนมาวะเมื่อกี้แป๊บนึง
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนรอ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 
ซ้ายซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ตรงน้ำอ่ะไม่รู้คนหรือเปล่า
รอก่อนรอก่อนรอเจมก่อน
ตรงน้ำใช่ปะ
รออยู่
รอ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 
เห็นคนมาเจอตรงน้ำเมื่อกี้
ยังไม่เห็นเลยนะกูยังไม่เห็น
มึงมองเห็นปะ โอเคโอเคงั้นคนเดียวกูตาฝาด
ข้างบนก็ไม่เห็น
เดี๋ยวแสดงว่ากูตาฝาด
อาจจะไม่ฝาดก็ได้นะ
ระวังนะค่อยๆไป ค่อยๆไป
อ๋ออ๋อมันคือดินมันคือดินนี่เหี้ยตกใจหมด มันคือดินโผล่จากน้ำนึกว่าคนว่ายน้ำ
กูว่านะ พับจีเหลืออีกอย่างหนึงคือปีนต้นไม้เชื่อกูไหมถ้าปีนต้นไม้ได้นี่คือแม่ง
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงจะออกไอเดียให้เขามันจะ
โคตร battle royale เลยเชื่อกู
<laughs> ออกไอเดียเขาไปทำไม่ได้เลยใช่ไหม
นี่เหมือนนาฬิกาเหรอ
เออ ลิงบนต้นไม้
เฮ้ยเรารอบูมก่อนเรา
เจอ
เฮ้ยกู
เราหัวหน้า
ไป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 
กูเอาจริงกูเอาจริงแล้วกูเอากูเอาชุดสีสีออกแล้วไอ้บอยมึงเอาชุดสีสีออกดิ
หมดก่อนเราหัวหน้าหมดก่อน กู โอเคโอเคโอเค
เอาจริง
ออกแล้วออกแล้วชุดสีออกแล้วไอ้แต่ชุดสีกูเกาะมันโตดิ
เฮ้ย
เนี่ยเจมมึงดูกูมึงดูกูนะสมมติว่ากูใส่สมมติว่ากูถอดชุดสีมันจะมีเกาะออกมาเยอะเห็นไหม
มันมี เออนั่นแหละเฮ้ยเกาะสามนี่ว่ะ
อ๋อ
บอย
แอบแอบเกาะนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่
บอยเฮ้ย
อะไร
คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์เจมอาจจะต้องอึดอ๋อมีหมวกสามด้วยดิ
ไอ้เหี้ย
บอยดูดูดู ว้าว หมวกสามกูขาวเป็ดเลยบอยหมวกวอลคิลี่
ระวัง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 
โอเคระวังระวัง กูเรียนรอดอมาเฮียเชื่อกู ซ้ายขวาเออเวลาเราวิ่งมาเราต้องวิ่งเป็นหมู่สี่
โอเคโอเค เหี้ยโคตรโคตรโคตรแท็กซี่เขาฮะรีบ
หมู่สี่
ยายังมียายังมีแค่อันเดียวในบ้านนี้หลังปิดหมดหายาสักนิดนึงก่อนก่อนไปก็ได้
โอเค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 
โอเคโอเค ทาง boot camp ฝั่ง boot camp มี
เออกูกวาดสายกูกวาดสายตาดูบนเขาแล้วไม่ไม่มีคนนะนะตอนนี้นะ
เงียบดิ โอเคโอเคไปเกตช่วยดูด้วยนะ
ระวังขวาขวาที่สุดอะระวังขวาสุดละ
บนมันว่ามีคนว่ายน้ำมาตรงเนี้ยยิงกันตรงแถวเนี้ยแถวเดอะมาร์กเนี่ย
เราเราจะเมินมันไปเลยไหมแล้วก็
เราเราต้องเราต้อง
เราเราขึ้น
ออกซ้ายไปเลยไหม
ไปแล้ว
ที่สูงไหมเราขึ้นที่สูงไหม
เอ
เราเราเราขึ้นที่สูงแล้วแล้วไปหากำบังดีกว่า
อ ได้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 
เออเอาว่ะว่ะเอาว่ะโอเคโอเค
หากำบังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบ
เฮียของจริง บูมแพลน
ระวังนะ
กูมียาเยอะมากเอายากันไหม
โอโอเคโอเคเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแบ่งข้างบนค่อยค่อยไปแบ่งข้างบน
กูมีแค่หนึ่งกูมีแค่หนึ่ง
ไปข้างบนเอาไปข้างบนโอเค
ค่อยไปแบ่งข้างบนไปแบ่งที่ปลอดภัยไป
ไปจะไป เชื่ออะไรวะเนี่ย
ตรงนี้รีบวิ่ง
ดูดูหลังด้วยนะ
ได้เลย
ที่วงบีบแล้วว่า
อะไรทัน
ทันอยู่เราวิ่งอยู่ขอบวงใกล้วงมาก
เออเราวิ่งโอ้โหดูดูพวกเคียนั้นเป็ดชัวร์ พวกเคียนั้นเป็ดพวกเป็ด
หลังหลังเรามีคนวิ่งตามมาปะวะ
ไม่มีไม่มี
สองดูแบบ โอเคไป
โอเคแถวเราเคลียร์แถวเราเคลียร์
เราเคลียร์เออเราลองลัดเข้าวงเลยไหมเพราะวงมันบีบไหม
ได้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 
ครับเนี่ยมันมีภูเขาตรงนี้เราเล่นได้อยู่นะบูม
ได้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 
อุ้ยกูไม่มี snipe สักกระบอกเลยเปรต อ๋อมันยิงกันตรง airdrop ไปเห็นป่ะ airdrop ลงอยู่อะ
โอเค
อืม
ตรงนี้ได้แป๊บหนึ่งนะวงเดี๋ยววงบีบเรา
ไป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 
มีบ้านข้างหน้าเอา
เข้าบ้านจะเข้าบ้านหรือว่าจะเข้าเข้าบ้าน
มีบ้านมีบ้านมีบ้านหลังนี้
จะเข้าบ้านไหม
ได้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 
โอเค โอ้มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านตรงข้าม
โอเคกูคุยแล้วโดนมันอยู่บ้านหลัง
เออโอเค
เป็นกี่
นู้นมัน
เดี๋ยวเรา
ตี้ก็ไม่รู้
อยู่บ้านหลังนู้นโอเค
แบ่งยาก่อนไหม
เออ
โอเคเยี่ยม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 
แบ่งยาก่อนไหม
ได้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 
โอเคเราแบ่งของกันนะ
ได้ได้ได้
เต็มตรงเต็มตรงนี้มีของมียาก็โยนยามาให้
โอเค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 
เออนี่
มึงไปเฝ้าบ้านหน้าเลยไปเฝ้าบ้านหน้าเลย
นี่นี่นี่เห็นยาแล้วก็โยนยามาให้นะ
โอเคโอเค นี่ของดีว้าว
เยี่ยม
กูยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ยิงแล้วเนี่ยเชื่อกู
โอเคเราเรามีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้คันนึง
เรามีมอไซค์อยู่นี่เออ
เดี๋ยววงมันอยู่ในบ้านมันมา
เชี่ยวงไปอีกแล้วอ่ะมึงดูบนเขารอบๆบ้านนี้มีปะเนี่ย
ดูให้แบบ ใครมี first aid อันนึงไหมขอ
เจมมีมีเอฟ
first aid กัน
เค เอส เฮ้ยปืนใหม่
กูกู
ขอ first aid
ปืนใหม่ไหน
นี่ไง
อ้ายกูใช้เหรอ
กูใช้ก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยเออกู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 
เอาเอามึงโอเคมีกระสุน
มี first aid ไหม
กูมี
อันเดียวพออันเดียวพอ
ให้เจมาเจแบ่งกูมีพอดีใช้
เชยที่จับ
มีป่ะมี first aid ป่ะ
มีมีมี
ทิ้งทิ้งหน่อยอันอันเดียวอันเดียวขออันเดียวพอ
มีอันหนึ่งมีอันเดียว กูเหลืออันเดียวแล้วนะ
โอเคกู
ไปยิงอ่ะ
กูออกกูออกมาแล้วนะกูออกมาแล้วนะ
ใครยิงใครยิงใครยิง
ไอ้เหี้ยพื้นที่นั่นน้อยมากเลยอ่ะ
เชย
ไอ้วงผิดบ้าไปแล้วไปแล้วอย่าขับรถนะ
โอเคโอเคเราวิ่งไปใช่ไหม
กูว่ากูว่าวิ่งน่าจะ work เพราะว่ามันจะได้มันมันจะได้ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเรามาจากทางไหน
วิ่งวิ่ง work กว่า ได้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 
โอเคโอเค
อย่าล่อตีนดีกว่าไป
เฮียศพข้างหน้าปะเนี่ย บอยมีศพข้างหน้ามัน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 อยู่ในบ้านนี้นะหรือว่าเราจะยึดบ้านมัน
กูกำลังกูกำลังจะเข้าบ้านมันเนี่ย
ได้ยึดเลยใช่ปะ
กูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่
ข้างหน้าเห็นป่ะข้างหน้าขวาตัวนึงอยู่บ้านหน้าสุดเลย
ที่เหลือเป็น
ไม่ใช่หลังเนี้ยหลังหน้าหลังหน้ามึงอีก
เห็นแล้วกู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 เห็นแล้ว
กูเจอแล้วตัวนึง ล่วงหนึ่ง
สวย
ยังมีอีกนะเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตัว
ใครโยนระเบิดเข้ามา
ไม่รู้ใครโยนเข้ามาแต่เมื่อกี้ตรงไหนวะ
เราชาร์จเลยป่ะไอ้บูมมันยิงร่วงไปตัวหนึ่งอะ
ช้าหลับไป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 
เออ ทางทางกูเล่นได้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  กระสุนมาได้จะหมด
ตายตายตายชุบชุบอุ้มไปเกตเข้ามาอุ้มไปเกตเข้ามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกัน
เคเคเค
ไม่ไม่
บ้านให้
มันมัน
ไม่บูม
จะมีคน
เดินมันเดินมันเดินมันเดินเข้ามาได้
มา
เวเกตชุบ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  เฮ้ยโอ้โห
โอเค
พวกมึงระวังระเบิดนะ กูกูชุบอยู่ มันอยู่มันอยู่บ้านไก่ปะ
มันอยู่ข้างนอกตรงเนินเขา
เนินเขา
ตรงนี้
มีมีใครก่อแตกปะ
อยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
ไปเกตไปเกต
ผมผมมาก่อนแต่
มีเบเกตเบเกตเกาะแตก
ระเบิดระเบิด
เออรอรอรอออกไปเล่นออกไปเล่นนอกบ้านบ้างออกไปเล่นนอกบ้านบ้าง
กูปาระเบิดไปถึงปะวะไม่ถึงใช่ปะ
มันยิงอะไรกันวะ มันไม่ได้ยิงเรานะ
มึง mark ให้หน่อยมันอยู่ตรงไหนตรงตรงที่ mark ใช่ปะ
เออตรงที่ mark เลย
เออตรงแถวแถวขอบขอบนั่นแหละแถวแถวบริเวณนั้น
เอ้ยใครปาระเบิดอ่ะ
ผมนี่แหละปาใส่มันไม่ได้ปาใส่เรา
แล้ว
เดี๋ยวกูไปเล่นนอกบ้าน
เฮ้ยมีมีคนอยู่ข้างๆบ้านเรามีคนอยู่ข้างบ้านเราเลย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ปิดประตูเจมส์ปิดประตู
ไม่ได้ระเบิดไม่มีเอ้ยนั่นไม่มีนี่อยู่ข้างข้างกูอะ
โอ้โหตายโดนระเบิดว่ะ
ระเบิดไฟ ได้ปะ
เข้าไปชุบอะ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ผมชุบแป๊บเดียว
โอ้
ป้องกันให้หน่อย
สวยสวยสวยให้ไปเกตชุบ
ระเบิดมาอีก
เรามันจะได้เข้ามามันจะได้เข้ามามันจะได้เข้ามา
แค่ป้องกันให้ก็พอผมชุบได้
ชุบอยู่ชุบอยู่กันอยู่กันอยู่
โอเคกูกูกูฮิวอยู่นะ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ไอ้บูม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  มันอยู่ข้างนอกขวามือเราเราต้องวิ่งไปบ้านทางซ้ายใช่ปะ
ใช่ถูกต้องนี่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีวง
มึงเก็บระเบิดบนพื้นได้ปะตรงเนี้ยเจมส์ เก็บระเบิดบนพื้นอ่ะเก็บไว้ให้หมด
ระวังโดนดักตอนออกไปนอกบ้านนะดูดีๆนะ อะไรบอกวะอยู่นอกวงปะวะ
มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง มาร์คสี่
ปั๊มยาแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันมันวิ่งอยู่เห็นปะเพียบเลยอะ
อยู่หลังต้นไม้นี้เจอแล้ว
เฮียนแม่นด้วยสัตว์
เดี๋ยวกูเอง
หลังหินหลังหิน
น็อกสองน็อกสองเมื่อกี้น็อกสอง
สวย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 
ตายหนึ่ง
ไปเกตมีบอมอีกปะ
ลูกสุดท้ายแล้ว
ขอขอได้ปะ
อยู่อยู่หลังหินตรงนี้อยู่หลังหินตรงนี้
นะ
ขอบคุณครับ นี่แม่งมีกี่ตี้เนี่ย
ระวังนะอย่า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 ผีผามอย่าผีผามวิ่งเข้าไปนะ
อย่าอย่าเพิ่งชาร์จเข้าไปนะอย่าเพิ่งชาร์จเข้าไปนะ
ซ้ายมือไม่รู้ตรงไหน ห้าสิบมั้ง
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงหินจะโดนทีแต่มันต้องออกมา
อุ้ยชุบชุบหน่อยได้ปะ
สโมกได้ไหม
ไปเก็บ ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งมาชุบได้เลยไปเก็บหลังพี่
โอเค
เอาไปบีนี่ชุบแล้ว
โอ้ยหลังหลังหลัง
ข้างหลัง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 
หลังเราหลังเรา
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่มันนอนอยู่
ไอ้เฉยหลังหลังหลัง
มันนอนอยู่
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ข้างหน้ามึงเลยเบเกตข้างหน้าเลยเออ
ไว้ชุบเออชุบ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 
อุ้ยเชี่ยไม่ได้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 
ป้องป้องถ้าโยนควันได้มันชุบได้ ชุบไว
มันชาร์จว่ะมันชาร์จว่ะ
มันย้ายไปขวามือมองมองไม่เห็นควันบังอยู่ไม่เป็นไร พี่บอยอยู่นี่ ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวเล็งมา
มันอยู่ข้างหน้าข้างหลังควันเนี่ยควันจะหมดแล้วนะ
กูกูปั๊มยาอยู่
พี่บูมไม่พี่บูมไม่ต้องหิวพี่เล็งเลยขึ้นเล็งเลย
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
หิวไหม มันเจ็บมากแล้ว
น็อกน็อก มีตัวเย้
ว้าย
ไปแผนกูโก
โอ้ พี่บูมว่ะ
โก
โก
ต้องเล่นแบบเฟรมโก
โอ้โอ้ โอ้
สุดยอด
โอ้ ไม่ตายด้วยครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด
เล่นยศได้เป็น คอมมานเดอร์บูมเลยครับ
วันนี้ปฏิบัติงานได้ดีมากเลยครับทุกคน
ไอ้เบเกตแม่งชุบโคตร เอ็ม วี พี เลยส
เออั
ส
ปฏิบัติงานได้ยอดเยี่ยมมาก
เออเอาจริงเอาจริง
เอาจริงเหรอ
ไม่อยากยิง
โอ้เออ
ขี้เกียจ
ขอคอมพิวเตอร์ต้องทำ damage สุดท้าย